ก็มาต่อกันเลยในตอนที่ 22 หลังจากที่พี่แท็กจูได้รับข้อมูลจากบอริส เครือข่ายสายข่าวของซอนเชฟว่าฮงยออุกวิศวกรเกาหลีเหนือ กำลังจะปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน แล้วขึ้นรถไฟสายทรานไซบีเรีย มุ่งหน้าสู่มอสโก จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขายังไม่ชัดเจน แต่ทุกอย่างโยงใยกับการเคลื่อนย้ายอาวุธ SS-29 ที่ทั้งโลกกำลังจับตาอยู่ พี่แท็กจูรู้ดีว่าถ้าตามฮงยออุกไป ก็ย่อมได้เบาะแสของ SS-29 โดยไม่ต้องเสี่ยงเคลื่อนไหวให้ศัตรูจับตา แต่ภารกิจนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง ถ้าฝ่ายนั้นรู้ตัวว่าเป้าถูกติดตามการติดต่อทั้งหมดจะถูกตัดขาด และปฏิบัติการก็ล่มทันที ณ บนรถไฟสายปักกิ่งมอสโก พี่แท็กจูและเซนย่ากำลังเดินทางอยู่ในตู้โดยสารชั้นพิเศษที่เงียบสงบ แต่แล้วความสงบนั้นก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงที่ไม่พึงประสงค์ พี่แท็กจูขมวดคิ้ว เขาพยายามข่มตาให้หลับแต่นั้นก็ไม่ได้ผล เมื่อหันไปมอง เขาเห็นเซนย่ากำลังทำเรื่องอย่างว่ากับสาวพนักงานต้อนรับอย่างโจ่งแจ้ง พี่แท็กจูพยายามสงบสติอารมณ์ และพยายามนับแกะในใจเพื่อให้หลับ แกะตัวที่หนึ่ง แกะตัวที่สอง แกะตัวที่สาม แล้วแกะก็ทับกัน เสียงครางยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ แถมมีเสียงน้ำกระทบกันเป็นจังหวะ ส่วนเขาแทบอยากปิดหูหนี บ้าจริง พี่แท็กจูสบถออกเอาด้วยความหงุดหงิด พี่แท็กจุงกอดอกมองนิ่งๆ ไม่พูดอะไรเลย แต่ในใจคือนี่มันบ้าอะไรกันวะ ขณะที่เสียนย่าหันมาสบตาอย่างท้าทายแถมยังยกยิ้มให้อย่างไม่สะทกสะท้าน ภาพที่เกิดขึ้นกลับทำให้เขาตื่นตัวขึ้นมาซะอย่างนั้น หลังจากที่เซนย่าคันธุระของตัวเองเสร็จและแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เขาก็หันมาพูดกับพี่แทงจูด้วยท่าทีไม่โทมิชี้
ไม่คิดว่านายจะนั่งดูหน้าตาเฉย ต้องรู้จักพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างสิ พี่แท็กจูแกล้งหัวเราะแห้งๆตอบกลับไปว่า ทำไมฉันต้องหลบ มีหนังสดพรีเมียมอยู่ตรงหน้าขนาดนี้พรีเมียมกันเหรอ สัญญาตอบอย่างภาคภูมิใจ ทันที่รู้ว่าคำพูดของพี่แท็กจูเป็นคำประชด
เขาหันไปถามเซนย่าเสียงเรียบ แล้วบอริสนะนายบอกว่าจะจัดการเขา เซนย่าตอบสั้น จัดการแล้ว พี่แท็กจูหรี่ตา จัดการนี่ไม่ใช่ส่งเขาไปนอนใต้รากมะม่วงนะ เซนย่าเสียยิ้ม ก็คิดอยู่นะ สายตาพี่แท็กจูแข็งกร้าวขึ้นทันที ก่อนอีกฝ่ายหัวเราะเบาๆแล้วอธิบาย ไม่ต้องห่วง ฉันแค่ขังเขาไว้ อาจจะมีประโยชน์ที่หลัง แล้วถ้าเขาหนีล่ะ อะไร นายอยากให้ฉันฆ่าเขาจริงๆเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ถ้าเขาพูดอะไรออกมา งานนี้พังหมด ไม่ต้องห่วง ไม่มีวันเกิดขึ้นหรอก ฉันไว้ใจนายได้แน่นะ เซนย่ามองตาตรง ยักคางขึ้นอีกครั้ง แน่นอน ถ้าไม่ได้รับคำสั่งฉัน เขาไม่มีวันออกไปได้ คำรับประกันของเซนย่าไม่ได้ทำให้แท็กจูบางใจเสียทีเดียว แต่ก็เลือกที่จะเชื่ออย่างเงียบๆอย่างน้อยในตอนนี้ สิ่งสำคัญกว่าคือการเฝ้ามองฮงยออุก เขาหาวพลางเหลือบดูนาฬิกาแล้วก็ชะงัก รีบเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋า และต่อสายตรงถึงเกาหลีใต้ทันที เซนย่าที่เห็นการกระทำที่แปลกไปของพี่แท็กจู จึงยืนดูอยู่เงียบๆ เมื่อการโทรเชื่อมต่อแล้ว พี่แท็กจูก็พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนผิดปกติ สวัสดีครับแม่ ผมเองครับ เซนยาที่ยืนฟังอยู่ถึงกับแปลกใจ เขาไม่เคยเห็นพี่แท็กจูในมุมอ่อนโยนแบบนี้มาก่อนเลย เขายกโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดโปรแกรมแปลภาษา แล้วก็พบว่าคำที่พี่แท็กจูพูดบ่อยที่สุดก็คือคำว่าแม่นั่นเอง เซนยาแอบหัวเราะเบาๆ เมื่อวางสายแล้ว พี่แท็กจูก็หันไปเจอกับเซนยาที่ยืนอยู่ยิ้มอยู่พอดี ฉันสงสัยมาตลอดเลยว่าพวกลูกติดแม่เป็นยังไง แต่ไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่ใกล้ตัวฉันขนาดนี้ เซนยาพูดล้อเลียน ต้องเป็นคนแบบไหนถึงพูดไปเรื่อยแต่เหมือนรู้ดีทุกเรื่องตลอด พี่แท็กจูพูด เซนยาหัวเราะอย่างอารมณ์ดี เขารู้ว่าตัวเองกำลังยั่วยุพี่แท็กจู แต่เขาก็อยากรู้ว่าคนที่แข็งกระด้างอย่างพี่แท็กจู มีเรื่องราวอะไรถึงได้อ่อนโยนได้ขนาดนี้ ฉันพูดจี้ใจดำหรือไง ถ้าฉันติดแม่จริงๆเรื่องคงง่ายกว่านี้ ว่ามาสิ
คนแบบนายจะไปรู้อะไร ภาระที่ต้องแบกไว้ของการอยู่คนเดียวน่ะ ความกังวล ความวิตก ความสิ้นหวัง ความคาดหวังของแม่ฉัน ฉันต้องแบกรับมันทั้งหมดคนเดียว ทั้งเพื่อแม่และเพื่อคนที่จากไป เพราะฉันรู้ว่าแม่ห่วงแทบตาย ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากเก็บแม่ไว้ในมุมมุมมืด และทำเหมือนทุกอย่างโอเค ถ้าแม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ทำอะไร ป่านนี้คงอกแตกตายแน่ๆแม่คิดว่าฉันเป็นแค่ข้าราชการพลเรือนธรรมดา พี่แท็กจูพูดออกมาราวกับปลดปล่อยความรู้สึกในใจ แต่แล้วเขาก็หุบปากลงทันที สัญญามองอย่างไม่พอใจที่บทสนทนาต้องจบลงง่ายๆแบบนี้ ทำไมหยุดล่ะ เพราะนายไม่จำเป็นต้องรู้เนี่ยล่ะ พี่เทคจูตอบกลับอย่างเย็นชา เขาหยิบหนังสือเล่มหนาขึ้นมาแล้วเริ่มอ่านโดยไม่สนใจสัญญาอีกเลย ฉันไม่ได้เบิดถึงขั้นจะคุยเรื่องครอบครัวด้วยหรอก พอดีมีหนังสือที่อ่าน อยากยืมสักเล่มไหมล่ะ พี่แท็กจูบอกปัดปัดไม่ละขอบใจ ฉันไม่ชอบการสนทนาทางเดียว ถ้าเบื่อฉันก็แค่หาผู้หญิงมาสักคน สัญญาตอบ พี่แท็กจูส่ายหน้าแล้วก้มลงอ่านหนังสือต่อ
เซนย่าก็ไม่ถามอะไรอีก แค่เดินออกจากห้องไปอย่างเงียบๆ
ณพรมแดนระหว่างจีนกับมองโกเลีย รถไฟได้จอดนิ่ง เพื่อทำการตรวจคนเข้าเมือง พี่เทคจูและเซนย่าต้องนั่งรออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ท่ามกลางความวุ่นวาย พี่แท็กจูรู้สึกหงุดหงิดใจกับเซนย่า เพราะเขายื่นขามาแล้ววางหัวเข่าทับอยู่บนหน้าขาของเขา อย่างลึกจนแน่อาย พี่แท็กจูพยายามสบตากับเซนย่าเพื่อสื่อสาร แต่เซนย่ากลับเมินเฉย ขยับหน่อยได้ไหม พี่แท็กจูพูดอย่างอดทนไม่ไหว ช่วยไม่ได้นี่ ขาฉันมันยาว เซนย่าตอบกลับพร้อมยักไหล่อย่างเจ้าเล่ห์พี่แท็กจูก็เลยทำเป็นไม่สนใจอีเซนย่า ทันใดนั้นเองตำรวจคนหนึ่งก็กลับเข้ามาในห้องอีกครั้ง และขอตรวจค้นตัวพวกเขาโดยที่ไม่มีการอธิบายใด ๆ การตรวจค้นครั้งนี้ดูจะแปลกกว่าปกติ พอตำรวจเริ่มตรวจค้นจากเซนย่าอย่างรวดเร็วและเบามือ แต่พอมาถึงพี่แท็กจูตำรวจก็เริ่มใช้มือลูบไล้ไปตามร่างกายของเขาอย่างจงใจ พี่แท็กจูพยายามสงบสติอารมณ์ แต่พอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากเซนย่า ความอดทนของเขาก็ขาดลงทันที พอได้แล้วไอ้บ้า พี่แท็กจูพุ่งเข้าไปกระชากคอเสื้อตำรวจ และเตรียมจะซัดให้เต็มที่จนตำรวจต้องเผ่นออกไป เขาน่าจะชอบนายมากเลยแฮะ เขาดูอย่างจะบริหารสะโพกสุดๆนายน่าจะช่วยเขาหน่อยนะเซนจ้าเย้าแย่ คำพูดตลกๆชอบออกจากคนหน้าสวยๆแบบนายสินะ พี่แท็กจูตอบกลับอย่างโมโห ฉันเองก็ตรงสเปคนายหรอ อีเซนย่าถามพี่แท็กจู อย่ามาพูดอะไรได้ขยะแขยงแบบนั้นนะ พี่แท็กจูตอบกลับ เมื่อกระมวลรถไฟเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง พี่แท็กจูก็กลับมานั่งหนังสืออย่างสงบ แต่และโทรศัพท์ของเขาก็สั่นขึ้น เป็นสายเรียกเข้าจากโทรศัพท์ของเซนย่า พี่แท็กจูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเดินออกไปคุยข้างนอก ทิ้งความสงสัยไว้ในใจว่าทำไมเซนย่าถึงต้องรับโทรศัพท์แบบลับๆล่อๆตลอดเวลา ด้วยความไม่ไว้ใจพี่แท็กจูจึงตัดสินใจแอบเปิดประตูดู และภาพที่เขาเห็นทำให้เขายิ่งประหลาดใจไปกันใหญ่ เซนย่าที่ปกติทำตัวกวนประสาทและเจ้าเล่ห์ตอนนี้มีสีหน้าที่จริงจัง นอกจากที่คุยกับปลายสายก็ดูเคร่งขรึมอย่างไม่น่าเชื่อ พี่แท็กจูได้จัดภาวนาให้ภารกิจนี้จบลงเร็วๆ และความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับเซนย่าจะได้จบลงเสียที แต่แล้วเซนย่าก็หันมาเห็นเขาเข้าพอดี พี่แท็กจูตกใจจนทำตัวไม่ถูก เซนย่าจ้องมองมาที่เขาแล้วก็คลี่ยิ้มออกมาอย่างน่าขนลุก พี่แท็กจูรีบหลบสายตาแล้วเดินกลับเข้ามาในห้อง ทันทีหลังจากนั้นไม่นานเซนย่าก็เริ่มเดินทางมาในห้องอย่างรวดเร็ว แม้พี่แท็กจูจะสงสัยว่าทำไมเซนย่าถึงมองเขาแบบนั้น แต่เขาก็เลือกที่จะทำเป็นไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แต่ถึงจะทำตัวนิ่งแค่ไหนพี่แท็กจูในใจก็รู้สึกไม่สบายใจเอามากๆทำให้เขาถึงรู้สึกเหมือนเขาตัวเองกำลังเล่นเกมที่อีกฝ่ายรู้ผลลัพธ์ล่วงหน้าอยู่
ก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่
ตลอดเวลา
22 แล้วก็ 23 ก็ตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะทำออกมายากนะ มันมี NC ด้วยเป็นครั้งแรกเลยที่เราก็รู้สึกเขินมาก ตอนหน้าก็ยังมีอีก อีเซนย่ามันทำให้เราเขียนบทพากย์ยากมาก ก็เป็นกำลังใจให้เราดูนะ เราจะพยายามทำออกมาให้ดีเท่าที่ทำได้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย